เมื่อคืนนี่กูจะเอามึงฟัง
บอ เอาเอาเอา
กูนายกำลังย่ายดิบดี
เออเออ
มันว่ามันแล้วงานตีสองกูมั่นใจว่ากูสิไปเด็ดสิไปแน่นอน เที่ยงคืนกูหลับ
มึงอยู่ใส่
กูตื่นกูตื่นมาอีกที กูตื่นมาอีกทีตอนตอนตอนเที่ยงกูนอนทับไปทั้งหมดสิบสองชั่วโมงกูท่านกาทักหามันเท่าเดียวนี่
บ่เกี่ยวเด้อ
กูหลับ ปกติชีวิตกูมีแต่หมูเบี้ยว รอบนี้กูเบี้ยวหมู
กูบ่เคยเกี่ยว มึงอยู่ใส่นี่
อยู่น้ำผัว อยู่น้ำหมู อยู่น้ำเด็ก อยู่น้ำเด็ก
อยู่ใส่ กูไม่ได้ถามว่าอยู่ไหน
อยู่พัทยานี่จ้างเด็กจ้างเด็กมาเอ็น
อาจจะแค่มันเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออ
จ้างเด็กมาเอ็นจ้างเด็กมาเอ็น
แมงดาอย่างมันนั่น
มึงจะใส่ฟิลเตอร์คักหลายมึงเอาฟิลเตอร์ออกใส่รูปหัวใจคือกูนี่
บ่ใส่ฟิลเตอร์ก็งามดอกกูกูเป็นคนงาม
เอาออกให้เบิ่ง
ฮะกูแต่งหน้าแล้วเด้อมื้อนี้กูเอาออกได้เบิด
เอาออกให้เบิ่งกันเอาใส่อันอันคือกูนี่
กูคือตั้งอันนี้บ่ได้บาดนี้เอาเด้อเพิ่งเด้อ
ที่จะบอกปลาหมึกกุ้งตาบ่มีไข่บ้างดะ
กูบ่กูบ่สนอีหยังดอกเพราะว่าตอนนี้กูแคมปิ้งอยู่
แคมปิ้งอยู่ไส
นี่กูแคมปิ้งอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
แคมปิ้งอีหยัง
นี่กูนั่งแคมปิ้งอยู่ผู้เดียวเนี่ยเนี่ยกูนั่งแคมปิ้ง
มึงอยู่กับผู้ใด
กูอยู่ผู้เดียว กูแคมปิ้ง
เอ้า มึงอยู่หม่องใด
กูอยู่ในเฮือนนี่แหละแคมปิ้งอยู่
โอ้แคมปิ้งแคมปิ้งแปลว่าอีหยัง
แคมปิ้งแปลว่าอีหยัง
บ่เห็นแล้วเขาว่าดอก
ยาขวดหนึ่ง
โอ้ย
แคมปิ้งไม่ใช่งาน
อีเป็ดเอ้ย
แคมปิ้งก็คือจังว่าเมื่อมึงคือจังหมูปิ้งมึงเคยหูจักบ่หมูปิ้งแต่ว่าอันเนี้ย
นี่ไปเรื่อยล่ะไปเรื่อยล่ะ มึงมักจกตามคือบ่เล่นกับอีตา
บ่เด้อบ่ได้มากูกูเป็นคน กูเป็นคนจริงใจเด้
ว่าอะไรกันเหรอ
มุกอ่อนคืออะไรครับ
แคมปิ้งแปลว่าอะไร
เสียงเสียงผู้ใดมึงอยู่นำผู้ชายติ
ค่ะ ไร
ขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ
ฝากไล่ใส่มึงเอ้ยมันมา แล้วทำหนาบอมีแกนเคยถึกดาบอนี่อีตาเฮ็ดล่ะ
เคยถือดาดูกู เตียตาเราดาเด้
ซุป
ผู้ใดน่ะงามพานไป
คุณพ่อ
ของหวานเป็นกระแสของซุป
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์
<laughs>
ไอ้พิมคือใครเบะ
แต่พิมพ์หน้าค
บุหรี่บ่
เอ้ยนี่
ไอ้บ่เฮ็ดอันนี้อีหลีเขาจะบอกปืนว่าหนูว่าดิว่าเขาจะเป็นอีอามอีอามนี่
เขาบอกเพื่อนมันหมู่บ้านนี่
เออ อีอามที่หัวจักสัญลักษณ์แนวนี้
ำบ่หูจักเด้อมันคือหยัง
หึที่ว่ามัน มันก็
คนลวงเนาะ
ร้านอื่นอร่อยกว่า อ่ะเหรอ
มึงแคมปิ้งอยู่ได้ไง
กูกิน กูกินหอดมึงเว้ยมึงมาหากูในตอนนี้
มึงอยู่ใส่
อยู่พัทยา
โอ้ ก็บ่ไกลเด้ละเนาะ
บ่สั่งกูสิแชร์มึง
<laughs> เดี๋ยวกูไปหาดอก <laughs> อย่าแชร์กันเลย แต่ว่ากูบ่
แต่กูเว้า
กูบ่ได้มีความลับที่ต้องกลัวเอียงอยู่แล้ว
เว้า กูสิเว้าความลับ
แต่ว่ากูฮักมึงเด้อ
อามชุติมาให้ฟัง
เดี๋ยวกูกูกูกำลังสิไปละ
<laughs>
ต้องไปเล่น
แค่เซตแซลมอน
อันนี้อยู่ในป่าที่สุ่มนี่ปะ
เป็นบ้าบ่
มาทะเลกับสิไปเรียนในป่า
อีตัวแก่
น้องเนต
มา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 เฮาจังใดเฮากะแคมปิ้งอยู่แล้วอันนี้มึงไปเที่ยวทะเลบ่อันเนี้ยกูแคมปิ้งอยู่เฮาอยู่ในวงเดียวกันมา
เป็นหยัง
อันนี้กินน้ำ น้ำแร่น้ำตามสายธารเป็นน้ำแร่ธรรมชาติจากภูเขา แต่ว่าต้องเป็นมันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์กูต้องขออนุญาตเจ้าที่ก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยกูอยู่
หากินเบียร์เด้อเพราะว่ามันเสียภาพลักษณ์
ยายา
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูขออันนี้ก่อนขอเจ้าที่ก่อน ฟ้าภูปั่นฟ้ามีตาสวรรค์มีหูประตูมีช่องฟัง
เปิดขึ้นข้างไรหัวหน้าผากนะมันเหลื่อมแห้ง
มึงกูไปเอาหน้าผากลงมาเหรอได้ดี
เหมือนเราไปไหม
เอาแก้วซ้ำกันที่มันจะบ่เสียเปรียบ
บอ ใช่ก็เอาไซส์ก็เบบีเบบีเลือกเอาไซส์ไหนหกร้อยหรือเก้าร้อย
มันสิบ่ถึง
นี่มันต่างกันน้อยเดียวหนึ่ง
เน็ตเน็ตเพิ่นว่า how are you
หกร้อยก็ได้อ่ะแองเคยเด้อคุณพ่อ
เพิ่นว่า how are you แหม
Afternoon
Nothing เลยสิ
ฮะ
Afternoon
บอกไปว่า nothing
Good afternoon
อีจ่ามันว่า nothing มันว่า
แปลว่าหยัง nothing
แปลว่า how are you
บ่ how are you
เอ๊ะอับแอะบรรลุเรื่องเลยอับแอะ
บ่รู้เรื่องจังไดเขาเป็นมาดามอยู่ทั่วประเทศมาละไปละสามสิบสี่สิบจังหวัด
How are you กับ Good morning นั่นเด้
ไอ้ลำไยมันว่า มันส้นกูเที่ยวมือนั้น นี่ฉันไป กูบอกว่าเฮามันสิส้นกูไปโฮดกูมันเอาโฮดผู้ชายมากูบอกบอก
อ่าทุกคนแคปไปลง
ไป ไปโฮดทอมมันว่าโอ๊ยไปได้ฉันไปดมแล้วผัวเธอมันว่ามึงเบิ่งติดเป็นหมู่กันแบบใดกูจะแฉมันมันมาดมผัวกู
แล้วเขาเขาดมก่อนเหลือหรือเปล่า
มันดมผัวกูมันบอกว่าทำหน้าที่แทนมึง
มึงมาทีหลัง
มันว่า เออคือเห็นแบบนั้นน้ำกู
กะกูก็เห็นด้วยเด้คนเฮามันก็ถูกต้องแล้ว
ดมแล้วมันว่าหอมหอมมันวางสิล่ะกูสิแจ้งจับมันมันบ่ได้แบบนี้
เอาไป มึงดมให้เบิ่งดู
ผัวหมูจังไหนคือมาดมกูยังไม่เคยดมจักเทื่อ
อีกแล้วเบอร์
อ่ะอ่ะอ่ะกูให้มึงดมอีตา
อีเด้อ
นี่หนังเหรอเนี่ย หนังหรือว่าอันละคร
กูอยากเป็นตาอยากกว่าหนังผีกูเบิร์อีก
ค่ะ
ยี่สิบสี่
Hello inter fan Hello Hello
ถ้านั่งอยู่เถียงนาแล้วเจออย่างนี้ก็วิ่ง มันไม่ปิดอะไรสุดเหรอ
อืม
เอาพูด
ไล่ตั้งแต่ที่รักไปนน
พูดว่าปืนโมส
ก็เว่าพื้นต้นหนานี่แหละ มาเจอมีคนอยากจากนำคัดเว้ากันซ้ำนี่มันก็หูกันซ้ำนี่ไงเพราะฉะนั้นต้องไล่สดเวลาเว้าพื้นหมู่
เฮ็ดดีอยู่ โอ้ยเปรี้ยวจนเข็ดฟันน่ะ
ลำไยมันเห็นอย่างวะบอกมันมาไล่สดไหมเฮา
มีน้ำปลาบอสั่ง
ก็เป็นเขาไปงานบ่เขามีงานเด้บ่คือ เอ่อบ่คือกูกับมึง
บอกก็จะ
ไม่ก็ ไม่ก็ซื้อ
บอก
เออว่ะ
ปลาร้าปลาร้าบุญล้ำฝาแดง
เขาบอกพื้นมันปะ
บอกเลยก็ได้ อัน <laughs> กูก็มีเรื่องสิ <laughs> กูก็อยากเว้าเด้เวลาเว้าพืชเนี่ย มัน
เออเออ
มันเป็นอหย่างที่แบบว่า อย่าเว้าแห้ง มันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์
เออเออ เออเออ
ถ้าหอย
ที่เฮาเว้าพื้นไผสักคนนี่แปลว่าเขาอะ สำคัญ และเฮาก็ต้องมีความรู้เฮาต้องมีทักษะในการเว้าเฮาต้องมีข้อมูล
จริงๆเขาสิบอกพื้นคนเขาสิบอกสมศรีสมหาบ่ได้มีหลักฐาน
เออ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 
บอกเลยบอกเลยมึงบอกเลย
อ่ะคือจังลำไยนี่ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยฮู้แค่เฮาสองคน
อ่าอ่า
บ่มีอันเนี้ย
สมมติว่าบ่มีไผ
ตรงมอง บ่มึงอยู่นำคนหลายบ่หม้องมึงอยู่อ่ะคนหลายบ่
บอกกูอยู่ผู้เดียว
บ่แล้วไปคันซั้นเฮาก็เว้ากันสองคนเฮาแต่เฮานี่ล่ะ
กูอยู่ผู้เดียวกูอยู่ผู้เดียว
มึงกับรถแน่ก็กูสิฟังเสียไผ่
อันนั้น มึงคงอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวมึงคุณกับมึง
บออีตามอยู่ห้องรับแขกคุณ
โอเค
บอกเลย
ลำไยนี่ลำไยอันบ่ลำไยกับมึงเนี่ยสเปคสิบ่คือกัน
เอออ้าว
ลำไยกับกับกูกับมึงเนี่ยสเปคสิบ่คือกันเพราะว่า
ตุ่ม
มึงนี่สิเป็นแบบมักไปทางมือกลองกูเนี่ยกูสิมักอันมือคีย์บอร์ด
เออเออ
คือว่า
เออลำไยนี่จะเป็นมือมือกีตาร์
เอาละ
เมื่อยังก็
มือกีตาร์ไอ้การ
พูดได้บ่
ไอ้การไหม
ไอ้กันเลยวะ
ไอ้การบางบอซอ
ว่าเฮากับมัน
มันเลยกินหอดเล่าหามเลย
ลำไยนี่สิสเปคแบบนั้นเป็นมือกีตาร์เฮานี่ก็สิเป็นแบบว่าเป็น
เออเออ
feel แบบ
เมื่อวานเล่าหัวหยองบ่
บ่แม่น
ห่วย
แค่ว่าสเปคสเปคซื่อๆเออเฮาก็สิแบบว่าแต่ละคนนี่สเปคมันก็สิต่างกันเด้
เออ เออเออ อืม
กูนี่สิมักไปทางแบบ แบบคนแบบโตสูงๆใจจอย
เออเออ
มันเป็นมือคีย์บอร์ด
เออ
แต่ว่าขั้นขั้นมือใดเขาบ่มาสิเขาเปลี่ยนอีกคนนึงมากูก็มักคือเก่า
อันกูนั่นบ่เท่าใดดอกกับมึงนั่น
เป็นหยัง
ก็ว่า ไอ้การกูขึ้นอยู่บอกเดินน้องผู้ใดไอ้การ กูสิบอกมัน
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ นึกว่าชูตี้สเปคคือพี่เอมอ่ะ อันสเปคกูนี่สิมักคือจังอันพี่เชอเอมนั่นสิแหมเรา เราก็เสีย เราบ่ค่อยเว้ากูก็เลยมักเพราะว่าคนอื่นน่ะแย่งกูเว้ากูแล้วเว้าบ่ทัน <laughs> แย่งกูเว้าปุ๊บกูเว้าบ่ทันแต่ว่าคันเอาสาระเนี่ยกูก็บ่ทันเพิ่นคือเก่ากูก็
อืม
คัน speed อีหยังแบบต้องใส่ความสามารถความรู้ความฉลาดอันเนี้ยกูบ่สู้แต่ว่าคันเว้าซื่อๆเว้าแบบบ่มีสาระบ่มีประโยชน์บ่น่าเว้าพื้นคนอย่างกูเว้าได้เบิดมื้ออีหลี เออก็เลยก็เลยเป็นสเปคที่มาที่ไปที่ว่ากูมักมักเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยเว้าหั้นนะ
เออ อ๋อ
อืม
เออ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 
มันแบบว่ากูกับกุชเบลนี่ก็สิแย่งกันเว้านิดนึงจังซี้นะ
เออเออ
กูกับมึงนี่ยังบ่มีบ่มีความเงียบขนาดนอนอยู่ยังตื่นมาเว้ากันได้
เออ
เออ มันเนี่ยสเปคมึงนี่ กูว่าต้องเป็นคนนั้นแน่ๆเลยวะคนที่สักลายอยู่ขา
ไผวะ
คนที่สักลายอยู่ขา
ไผสักลายอยู่ขาวะ
เราซื้อว่า กอไก่
เก่งลายพราง อีหลี
อีเป็ดนี่ก็บอกไปทั่วอีนึงกระดาษเหลือง
เออเออกูว่ากูว่ามีส่วน
เอออ่ะอย่างต่อ
มีส่วนใกล้ใกล้เข้ามาละแต่ว่าไล่อาจจะบ่หลายขนาดนั้นไล่บ่หลายปานนั้น
ฮะ ฮะ
ลงมาอีกนิดนึง แบบว่า
อย่างอีตากอไก่มันวะ
แซลมอน
อยากละสู
กล่องแค่นี้บอ
กูคนบอก
มีมีมีลายสักเด้ก่อไก่
แต่ว่า
ผู้ใดวะ
กล่องใหญ่ได้แค่นั้นแหละ ก็เพิ่มใหญ่
อีตาไล่มากกอไก่ เป็นหยังนี่
เอาสเปคมึงเด็ก
เป็นนักร้องบ่
อืมถามว่าเป็นนักร้องบ่เพิ่นเสียงบ่ค่อยดีอันใด คันเสียงดีได้เป็นนักร้องแล้วเออแต่ว่าเป็นเป็นคนที่จิตใจดี
โอ๊ยกูเมื่อยว่ะ
จิตใจดีเป็นแบบว่าส่งไปด่าแทนมึงได้จังซี้นะ
โล
เป็นตัวแทน
ผู้ใดล่ะบอกว่ากล่องหวยไร
<laughs>
กิวกล่อง อหย่างโอ๊ยกูเมื่อย
บ่แม่นบ่แม่น บ่บ่แม่น บ่แม่นกล้องบ่แม่นไอ้กล้องบ่แม่นไอ้กล้องไอ้กล้อง
อันจอมพลัง
ไอ้กล้องเล่าอัน <laughs>
โอตี
อีเปียดเอ้ย
เพิ่นมีลายสักอยู่บ่ไอ้กล้อง
อันมึงเข้าเรื่องขอมาให้กูนั่งเดาอยู่นี่
อ่ะกูขอเขาเรื่องเลย
ไอ้กิฟพะนะ มันไม่ได้กิฟ
เราเสื้อนี่ เราเสื้อนี่ เราบ่ได้ซื้อไอ้กิบ เราบ่ได้ซื้อไอ้กิบ เราซื้อว่า แฮพีด
อีด่าซอยกูเนี่ยนะ
เราซื้อเราซื้อไอ้แฮ บ่แม่นบ่บ่แม่นบักกึม
ค่าไฟไหม้
เพราะว่าช่างเป็นบักกึมเนี่ยฟ้าสิพา
กุนเซนอะไรวะกูเอาเด้อสู
อันนั้นบ่แม่นเราบ่ได้ซื้อกุนเนาะ
พันสอง
เราซื้อวุ้นเส้นเนาะ
ได้คนบอก บอกว่าเขากินสี่คน
อืม
มันหน่อย
แม่
เอาเอาเข้าสาระเลยบ่
เออเออเข่าสาระเนี่ย
ถ้ามีมอไซค์
เอาเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับสังคมเนาะตอนเนี้ย
เออ
อุ้ยจะเข้าใจ
มึงเห็นอยู่บ่ทหารที่เขาไปอยู่ที่เขาไปแนวหน้าเขาไปอยู่หลายหมื่นบ่ล่ะ
เอออืมมึงว่าจะแตกยัง
ตลาดเทพสิทธิ์อ่ะ ได้เยอะเหรอ มันก็ยัง
เสื้อผ้าเขาก็เริ่มเบิด
ได้ เออดูราคาได้อีก
มึงเห็นสุดกูบ่สุดกูเสือสีแดง
ก็เลยสีส่วนมึงกับกูเนี่ย ร่วมบริจาค
กูเอาไปแล้วเสือกูสีแดงลายดอก
คนเหี้ย
เหี้ยเอ้ย
<laughs>
เสือกูสีแดงลายดอกกระโปรงสีเหลือง
หรือว่ากูสิเอาสุดลาตีกูส่งไป
ไอ้เด็กกูไม่สุดหมอลำอยู่สุดสีม่วงกู
สุดกูนี่ประกวดประกวดมีดแกนส่งไป
ค่ะ
มึงเล่าส่งไปที่หลังเดี๋ยวมีคนใส่
ก็
กูก็ยันเพิ่นใจว่าได้อ่ะ
วันนี้หนูอยู่พัทยาค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมึงเล่นไพ่บ่
บัว
เพิ่นบ่ให้เว้าบ่จับเวลาไลฟ์สด
บอกได้ตัวมีปากบอกยังกับบอกหลดตัว
ที่ผมเบอร์โทรโทรหาให้แป๊บหนึ่ง
อ่ะแล้วมึงมึงเล่นไพ่บ่เนี่ย
บัวหนา
<laughs> กินเบียร์บ่เนี่ย
กินอยู่
เอาแน่ อืม
มึงกินบ่สัน
บ่ บ่มัก
ข้าพเจ้า
โอ้ยเว้าข้าพเจ้าบ่ได้กูบ่แม่นคนอันนี้บ่แม่นคนอีสานกูเป็นคนอันนี้เนาะเป็นบ่แม่นคนพุทธศาสนาพุทธกูต้องเป็นอันนี้
มึงศาสนาอะไร
อันน้อย
พวกศาสนาหมา
เอ้า บ่แม่น
โอ๊ยโอ๊ยอย่าเปิดดูไลฟ์กูแสบตา อืม
อันอันบ่บ่แม่นไฟอันเนี้ยอันเป็นหน้าผาก หน้าผากโหงวเฮ้งเด้นี่
มึงก็มาหยับลงมาอีกแน่
กูยับลงมาบักคัก
ฮัลโหลจ้า
กูยับลงมาบักคักยับลงมาแบบ
อยู่กรุงเทพเหรออ๋อ
อย่าไปเชื่อเนสกาแฟนะคะทุกคน
วงอะไร
ดู
กูจะบอกสเปกมึง
จึงกระเดือกเพราะว่าจะยืมเรา
จากที่ในฐานะที่เราเป็นหมู่กันมาโดน
เออ
มึงก็พอสิฮู้ใจกูอยู่
อีอามนั่นมักคนน้ำไม่ค่อยอาบ
บ่แม่น
ตีนดำดำ เป็นงานใส่ก่อสร้าง
อ๋อ โอเค
แต่บ่เป็นคนไทยแม่นบ่
มาเร็วๆนี่มานี่
เป็นคนไทยบ่ เป็นคนไหน
เป็นคนไทย
เป็นคนประเทศใด
เป็นคนไทย
บอกดีๆเด้อบอกดีๆ
แล้วก็ต่างประเทศ
ประเทศเอ่อ
มึงนี่ละโตกับบทของจริง
บอกว่าต่างประเทศต้องเป็นโปรตุเกส
พันสี่ห้าสิบบาท
สั่งอะไร
แซลมอน
ไม่มีใครอยู่เลย
เวียดนามบ่เวียดนามบ่
บอ
ฮ่องกง
บอ
<laughs> เกาหลีบ่
บอ
ไกลบ่ไกลจากบ้านเฮาบ่
กุยกุย
ไกลประเทศเขาอยู่ไกลจากเฮาบ่
บอไก่ปันได
ก็อยู่กรุงเทพ จะมาพัทยากันหมดแล้วครับ
จีนประเทศจีน
สวัสดีค่ะ
กูบอบอก
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเสียงผู้ใดคือไอแห้งแทง
ไอตา
<laughs>
<laughs>
กูเอาไว้แล้วสู
ไม่อยากไอ้น้ำกัน เนี่ยพูด สาวยกบาวตา
กูอย่ามาเสยโยกเถอะ
โอ้ยสามสิบไปตัดผมละ
พอบอกว่าตัดทรงมันเล็ด
เอาเอาสไลด์เอาไหม สไลด์เอาข้างหน้าน่ะเพราะว่ามันหนาโปวดพี่วะ
เชื่อไหมจะให้เขาบอกจะรอตลอด แต่ตอนนี้ไปสีนาว่ามันยังไง
ฉันอยากเป็นเมียฮุนเซนเว้ย
ฮะ
ที่กบฏ
อีห่านี่อยู่ดีก็บอกขึ้นส่งอีอามไปกระจบ
ทัวร์ลงเลยค่ะทัวร์ลงเลยค่ะกูต้าค่ะกูต้า
อืม
อืม
ฉันฉันเป็นเมียฮุนเซนได้ดิ
พี่กิ๊บอยากกินหัวใจเอามา
ที่รักดูมันกินยานะแต่ว่ามันกินเอ่อของที่มันไอแบบมากๆอ่ะมันกินเบียร์แล้วก็แล้วแล้วก็เศร้าอีอามนั่งกิน
มันเป็นเรื่องของคนโง่
บ่แม่นอันนี้มันเป็นน้ำธรรมชาติน้ำแร่มันก็เว้าไปเนาะ
ฮาสู อย่าว่า
อ๋อมึงเคยพอ
อยู่ว่าน้องเด้
หัวมึงเคยพอวีบอก
บอ
หน้าผากมึงขับกระล่างจอดสเก็ตคน เธอเข้าไปข้างในคน
มึงลองอย่าขอหมอลำดูล่ะ
แม่งก็
อย่าขอหมอลำ
กูคือจังคนเป็นหวัดอยู่ตลอดเวลานี่แหละวะกูสิ
มึงเป็นโจ๊กโซคูมึงลองคืนเบิ่งดีๆ เสียงมึงคือเด้
แต่มึงคือแม่สิตังกูยังบ่บอก
นี่ข้างล่าง
คนลวงพอกันละสู สูมันลวงพอปันกัน
บ่ได้ลวงเขาเอิ้นว่าเนี่ยเขาเอิ้นว่า
อ่าผัวกูว่าโอ๊ยแฟนกูว่า
ก็ล่วงเลยอ่ะ
แฟนกูว่าจะแม่นพวกเฮาคบกันได้เนาะอามเนตรลำไยว่าซั่นสูน่ะมันคนลวงเลย
บ่แม่นบ่ได้เป็นคนลวงเป็นคนอันนี้
รวมใจหนี เข้าใจละ
บ่เขาเอิ้นว่าเป็นคนรักนวลสงวนตัว
อื
โอ้ย
มกูเห็นแลนใจแลนใจ
<laughs>
มึงไปเห็นอยู่ใจ
เขาเอิ้นว่าเป็นคนอันนี้ ทุ่มเทกับความรัก
พี่อามเคยมีแฟนเป็นทอมไหมคะไม่เคยค่ะอามไม่เคยไม่เคยไม่เคย
โอ๊ย
ไม่เคยค่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เป็นทอมมีแฟนเป็นทอมน่ารักจะตายใช่ไหมเบี้ย
ใช่แล้ว
ว้าย ศพ
ยังสม
เมื่อส่งอย่างเงี้ยกูอ่ะ
อามอามอามเคยมีทอมเป็นเป็นเอออามเคยมีแฟนเป็นทอมกึ่งนะคะ
ทอมเคยเป็นทอมเอง
ท่องกึ่งแบบนี้ มันเป็นห้องมันกันสิแบบว่า
ที่คบกันที่คบกันไม่ได้นานเพราะว่า เราขิวแฟนเรา
อ่ะมีแฟนเป็นทอมก็ชอบชอบกล่องจ่อง
ใช่
ชอบมากไม่อยากเล่นด้วย
ชื่อว่า เออแบบว่าชอบแบบชอบกึ่งใส่เราอะไรเงี้ยพอเราคบกันไปเวลาเราเหลียวไปดูเขาทุกทีเขาชอบกึ่งแล้วก็เลยเราก็เลยต่อยเอา
มึงจักบออีเนนมันสิเป็นทอมละเด้มันสิตัดผม
เอาคุยกับวะ
ทอมเนตได้นี่
เออครับผม
ปาดอาย ปาดอาย
ผมตอนนี้ตัดเพื่อไหนครับผมผมผมบาง
ไม่ได้
มันบอกกับกูมือหนึ่งมันสิเป็นทอม
เพราะมันอหย่างคือสิมาเล็บยาวแท้กูละศูนย์
ครับผมมันเอาออกมาทางไหนครับกาวมันแน่น
แต่รีบตีนไปก่อน
มันยังบ่หอดรอบมันเนาะ
มันมันสิเป็นทอมเอง
ใส่เล็บ ใส่เล็บตีนไปก่อนตอนนี้
สักมือหนึ่งมันวะ
บัดนี้เอาขั้นขั้นตอนเป็นทอมนี่สิใส่ส่งแบบใด
เอาใส่โลตัมแล้วเนาะ
<laughs>
ใส่โลตัมโซ่บ็อกเซอร์แล้วเนาะกางเกงกางเกงในลายภาษาอังกฤษ
สั่งกับมันแนวเครียดเออ
เออ เสื้อเด้เสื้อนี่เสื้อเสื้อสิเป็นวิวสไตล์ใดเสื้อ
อันนี้
เรื่องบอกว่ายายยกเอาสเตย์มันลืม
เร็ว หัดเอิร์กเด้ แล้วก็ยืน
เสื้อกล้ามทอม
เสียงอีตาใส่สเตย์
ปัดผมเป๊ะแล้วก็ยืนเต้นนะ
เอ้า เห็นไหมทุกคน ประโยชน์ของสาธุอาไม่เกี่ยวสาธุอาไม่เกี่ยวเนตคนเดียวเนตคนเดียวไลปิวเนตไลปิวอาไม่เกี่ยวอาไม่เกี่ยว พูดถึงศาสนาและทางเพศเป็นการเหยียดเหยียดหยามอามเคยไลปิวเจ็ดวันพูดเรื่องเจ้าเป็นเกย์บ่ยายวันนี้ I love TikTok I love TikTok Hello inter fan I love you very good I love TikTok Hello inter fan.